ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงหนุ่มเมืองชล คนอีสานครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตชายหาดพัทยาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ นักท่องเที่ยวคือหลายแต่ครับมื้อนี้ ครับ มื้อนี้นักท่องเที่ยวก็หลายอยู่ ชายหาดมันยาวเนาะครับเนาะ เพิ่นลงเล่นเรือ เล่นเจ็ตสกีครับ ครับ โอ้ ทางพุ้นก็มีครับ ทางพุ้น ย้อนแสงแน่ครับพุ้น ครับ ลงเล่นเจ็ตสกีกันเต็มที่เลย ครับ บรรยากาศชายหาดพัทยามื้อนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสครับ <laughs> โอ้ สดใสดีหลายครับมื้อนี้ ฟ้าแจ้งจ่างป่างครับ นักท่องเที่ยวลงเล่นเจ็ตสกีม่วนกันอย่างใหญ่เลยครับ กดครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่ง โอ้ คักหลายครับ คักหลาย คักหลาย โอ้ นักท่องเที่ยวหลายครับ มื้อนี้ลง เป็นบรรยากาศยามเย็นๆ ครับ พัทยา เย็นได้ครับนี่ครับ บรรยากาศประมาณ 4 โมงเนาะ 4 โมงแลง โอ้ นักท่องเที่ยวเล่นเจ็ตสกี แบบมันเลยครับ <laughs> แบบเมามันเลย ป้า ครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งเนาะครับเนาะ บ่มีเมฆ บ่มีฝนมื้อนี้ พายุบ่มี โอ้ คนเล่น โรงเล่น เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบรรยากาศช่วงหนึ่งครับ โอ้ คลื่นก็งามครับ น้ำใสดีขนาดเลยมื้อนี้ น้ำขึ้นอย่างเต็มที่เลยครับ โอ้ อะไรครับ เรือเต็มเลยครับ เบิ่งเรือเต็มเลยมื้อนี้ เรือมารอรับนักท่องเที่ยว ท่องเที่ยวเนาะครับเนาะ ก็สิเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ โอ้ คนครับ คนเล่นอยู่พุ้น ถือว่าคนหลายนะครับ ฝ่ายนั่นครับ ผมบ่ได้ลงชื่อนั่นแหม โอ้ คนนอนอาบแดดกันสนั่นสะเนืองอยู่พุ้น <laughs> <laughs> ผมบ่ได้ลงฝ่ายนั่นครับ พอดีผมลงมาฝ่ายนี่ เนาะครับเนาะ ตัวนั้นก็สิเป็น เขาเอิ้นอิหยังเกาะ ฮาร์เบอร์มอลล์ หรือว่าเซ็นทรัลเนาะครับเนาะ ฮาร์เบอร์มอลล์ นะครับ ตัวนั้นหน้าเซ็นทรัล คนก็สิหลายแน่ ถือว่าเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ ช่วงบ่ายๆ <laughs> บ่ายแก่ๆ โอ้ คนหลายเลยครับ เบิ่งตามถนนหนทาง คนครับ นี่ก็จะเป็นตามถนนหนทาง <laughs> คนมาเล่น เดินเส้นผ่านหลายครับ ช่วงชายหาดพัทยาเนาะครับเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นร่มให้เซาเนาะ เปลให้เซา ช่วงนั้นก็มีคนลงอาบแดดอยู่ครับ แถวๆ นั้น โอ้ย ฝรั่งเล่นเจ็ตสกี ม่วนกันสนั่นเลยครับ เฮฮากันสนั่นเลยคน <laughs> โอ้ ขี่ คนปั๊มผู้ปั๊มเลย หนุ่มเมืองชลลงบ่ถืกช่วงเนาะครับเนาะ มาลงช่วงกลางๆ เนี่ย ช่วงนี้ก็สิเป็นหน้าห้างใหม่ครับ หน้าห้างใหม่เนาะครับเนาะ ไม้สปีมอลล์นี่ครับ ครับ หน้าห้างใหม่ จักทางใดดอกเพิ่นเอิ้นว่าหน้า ทางนี้เพิ่นก็เอิ้นหน้า ทางพุ้นเพิ่นก็เอิ้นหน้า ทางสายสอง สายสองเพิ่นก็เอิ้นหน้าครับ ชายหาดพัทยา เบิ่ง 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 เอาเบิ่งฝรั่งเล่น ซ้อนสาม โอ้ โอ้ อย่างเมามันเลยครับ อย่างเมามันเลย เป็นจั่งใดครับ มันแล้วเพิ่น พามาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ ยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ มื้อนี้ท้องฟ้ามันปลอดโปร่ง มันก็ได้เบิ่งได้สดใสดีครับ แบบอย่างสดใสเลยมื้อนี้ ครับ คนก็ลงมาเล่น โอ้ หลายครับ มื้อนี้หลาย นักท่องเที่ยวหลาย ถือว่าหลาย มันมีทั่วๆ ไปเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ถือว่าหลาย เพราะว่าชายหาดพัทยามันยาวเลยครับ เป็น 2 กิโล 3 กิโล แน่ พ่อใหญ่นี่สิออกไปรับลูกค้านะครับ เรือลำนี่สิออกไปรับลูกค้าเนี่ย ย้อนแสงแน่ครับ พู้น ผู้สาวเลยหั่น สาวฝรั่ง ป้า โคตรแต่ว่า โอ้ย เล่นอย่างเมามันเลยนะครับ <laughs> มา อยากลองเบิ่งเด้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ชั่วโมงละ สงสัยชั่วโมงละ600 600หรือ800นี่แหละครับพวกกำลังจะออกก็มี เบิ่ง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 มันจะออก จะออกหรือจะเข้า เข้าครับเข้า กำลังเก็บ โอ้ <laughs> ลงมาเก็บภาพบรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่น้องชมเนาะครับเนาะ น้ำยังขึ้นอยู่ครับน้ำยังขึ้นอยู่ เพราะว่ายังสาดขึ้นมาเรื่อยเนาะครับเนาะ ยังสาดขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ บางนั้นคนซุ่มแน่เนาะครับเนาะ หน้าเส้นทันคนหลายเลย ถือว่าหลายหน้าตาอยู่มื้อนี้ พอดีหนุ่มชนก็ลงมา ทำธุระก็ได้โอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศมาอัปเดตครับมาอัปเดต <laughs> อัปเดตสถานการณ์ช่วงวันหยุดเนาะครับเนาะ วันหยุดนี่ก็จะเป็นวันที่3เนาะครับเนาะ วันอาทิตย์ที่3วันที่3กันยาเนาะ ครับโอ้ ครับครับ <laughs> โอ้ยโหดได้ครับ ม่วนอยู่ครับม่วนม่วนเนาะครับเนาะโอ้ลมดีครับบรรยากาศเย็นๆเนาะครับเนาะ อ่ะวันนี้ก็หนุ่มเมืองชลก็ พาลงมาอัปเดต <laughs> มาอัปเดตสถานการณ์มาอัปเดตชายหาดเนาะ เป็นระยะระยะไปเนาะครับเนาะชายหาดพัทยา ครับก็ถือว่านักท่องเที่ยวก็ มากหน้าหลายตาอยู่ครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับผู้ลงมาแล้วก็ผู้ขึ้นไปก็มีครับ บ่แม่นว่ามาแช่อยู่ตลอดก็ ถือว่ามาแล้วก็ผ่านไปก็มีครับ ครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็พามาอัปเดต ชายหาดพัทยาเนาะครับเนาะ บรรยากาศเย็นๆยามมื้อแลง ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอขอบคุณผู้ที่เข้ามา เยี่ยมชมเข้ามาติดตามครับ ครับขอบคุณ ทุกซับทุกไลค์ครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเลยครับเด้อ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย